มา
อยากเบิ่งผู้บ่าว บ่ ผู้บ่าวทางใด
มันแม่ของเอ้ยแอลที่มันจะสิเบิ่งได้อ่ะ
ผู้บ่าวแบบใดล่ะ
แบบนี้อยู่ในนี่ ในซอยนี่แม่
แม่นไผเอาให้ตัวเบิ่ง
เอ้ยอิว
เอ้ยอิวใด
เอ้ยอิวเอ้ยแอล
เอ้ยแอลใดวะ สวัสดีค่ะก่อน อีแม่ชุนมาดู
แม่ชื่น
เฮ็ดหยังอยู่
เสียงอยู่
น้องจุ๋ยขึ้นฮอดเด้อ ว่าไหม น้องจุ๋ย เพิ่นมาเว้าดิ ถามไหมดู อีแม่ชุน
ไม่ใช่
เราอยู่ในนี่แหละเดี๋ยวอีแม่ซุนก็มาเปิดเบิง บอกอีแม่ซุนก่อน อีแม่ซุน
ใช่
สิไปกรุงเทพอยู่บ่ น้องจุ๋ยสิไปกรุงเทพบ่
ใช่
ไปเที่ยวหยังไปเที่ยวหยังนะ
ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหน
ทะเลเป็นแบบไหนทะเล
มันเป็นแบบอยู่ในน้ำ
มีหยังแน่
มีแค่หิน
มีแต่หินกับหยังล่ะออนแอนขึ้นหยัง
ไม่ได้กินไม่ได้กินนั่ง นี่
ออนแอนคือนั่งหยังล่ะ
นั่งนั่งดิน
นั่งห่วงหยาง
นั่งห่วงยาง อืมนั่งห่วงยาง
กระเป๋ามันเปื้อนอย่าเฮ็ด ลุก
อี
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ จุ๋ยค่ะ <laughs> อีนั่งก็ขี่ไล่แท้มึงดูมองให้แม่ซุนมาใกล้ๆ อี ขี่ไล่หลาย <laughs> ปากกระดำ